สรรค์ธรรมชาติเขาเป็นอยู่ของเขา แล้วก็ได้นำวิธีการนั้น มาทดลองทำดู แล้วก็สามารถมาปลูกผักหวานป่าได้ด้วยการใช้เมล็ด และมีการเจริญงอกงามไปดูได้เลยนะครับพี่น้องครับในคลิปย้อนหลังเข้าไปดูได้เลยนะครับลุงตี ปลูกผักหวานป่ารอด 100% เลย นะครับ เพราะว่าผักหวานป่านี่ก็จะมีอายุยืนยาวมากนะครับผมมีอายุยืนยาวนะครับผมสามารถ เก็บกินได้ตลอดนะครับผม ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะมีการตัดแต่งกิ่งและก็หน้าร้อนเนี่ยเขาจะแตกยอดออกใบใหม่นะครับผมซึ่ง แรกๆเลยสมัยแรกๆเลยที่ผักหวานป่าเริ่มฮิตๆนี่ก็ตกไปกิโลละเป็นร้อยเหมือนกันนะครับกิโลละเป็นร้อยเลยนะครับ ก็สามารถสร้างอาชีพได้นะครับผม อย่างเราท่านๆเนี่ยไม่ต้องไปปลูกมากหรอกปลูกแค่ต้น2ต้นก็พอแล้วสำหรับผักหวานป่าเขาจะมีอายุยืนยาวมากเป็นหลักร้อยปีร้อยอัพขึ้นไป นะครับ100 ปีขึ้นเลยสำหรับผักหวานป่าอยู่กันไปยาวๆปลูกครั้งนี้ก็อยู่กันไปยาวๆนะครับผมปลูกไว้อยู่ไว้กินนะครับผมอย่างละต้น2ต้นพอนะครับสำหรับพี่น้องเราซึ่งจะ การกลับไปอยู่ใน ถิ่นฐานบ้านเกิดกลับไปอยู่ ไปพึ่งตนนะครับผมใครพอจะมีที่มีทางก็นำไปปลูกไว้ได้นะครับพืชผักผลไม้อย่างละชนิดก็พอนะครับผมอย่างละชนิดก็พอเพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็น เชิงพาณิชย์เป็นธุรกิจซึ่งจะปลูกแล้วเอานำไปขายไม่ได้ทำขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเราทำไว้เพื่อกินเพื่ออยู่เพื่อดำรงชีพเนี่ยผมว่ามันอย่างละต้นก็พอนะครับผมอย่างละต้นอย่างละชนิดเนาะ <coughs> เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมพี่น้องครับขอบคุณ3ล้านดวงใจนะครับที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้ จังหวะช่วงเย็นๆของวันจันทร์นะครับผมพี่น้องครับอาจจะ บางคนบางท่านก็ยังไม่เลิกจากงานในหน้าที่นะครับบางคนก็กำลังเดินทางกลับบางคนก็กำลังจับจ่ายใช้สอยในการเดินทางไปตลาด ซื้อกับข้าวกับปลามาทำอาหารเย็นมื้อเย็นกันเนาะ นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับแต่ละไลฟ์ผมบอกว่าถ้ามีคนอยู่คนเดียวมานั่งฟังผมเนี่ยผมก็ว่าผมประสบผลสำเร็จในการขึ้นไลฟ์แล้วเนาะก็ไม่เป็นไร นะครับผม ตอนนี้ในช่องก็นะครับผมกำลังมี <coughs> คลิปใหม่คลิปเก่านะครับผมใครๆไปย้อนไปดูได้นะครับผมในคลิปที่ได้ทำไว้แล้วนะครับผมหลากหลายอย่างซึ่งตอนนี้ คลิปที่เป็นไวรัลนั่นก็คือเรื่องราวของการปลูกมะละกอปลูกแตงโมปลูกเงาะและก็ปลูกฝรั่งกิมจูซึ่งคลิปฝรั่งกิมจูเนี่ยถือว่าเป็นคลิปที่มาแรงมากณเวลานี้นะครับผม ยอดวิวขึ้นสูงมากแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับอยู่1 ใน 5ของคลิป กระแส นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกฝรั่งกิมจูเพื่อปลูกไว้กินเองนะครับผมหรือใครจะปลูกมีกำลังทุนสูงๆเยอะๆแล้วก็ปลูกเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกได้นะครับผมพี่น้องครับสำหรับฝรั่งกิมจู แล้วเข้าไปดูเทคนิคก่อนจะปลูกไปดูวิธีการไปดูเทคนิคนะครับผมว่าเขาปลูกยังไงปลูกแบบไหน นะครับปลูกแบบไหนให้รอดปลูกแบบไหนและลูกดก เมื่อเกิดโรคแมลงแล้วต้องทำยังไง การจะปลูกเป็นอินทรีย์ปลูกแบบออร์แกนิกปลูกแบบปลอดภัยจะต้องปลูกยังไงการดูแลรักษาเอาใจใส่ดูแลเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับเข้าไปย้อนดูได้นะครับผมกับแจกสูตรเทคนิคการทดยอด ให้ผลไม้ลูกดกให้ฝรั่งกิมจูลูกดกเนี่ยทำยังไงเข้าไปติดตามรับชมได้ในช่องนะครับผมพี่น้องครับ ทดสอบสัญญาณ1 2 3 4 5ใครเข้ามาแล้วทดสอบสัญญาณให้นิดนึงนะครับผมทดสอบสัญญาณ1 2 3 4 5นะครับผมขอคนละ1คอมเมนต์ด้วยนะครับผมสัญญาณเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมกับห้องไลฟ์ห้องนี้เงียบจังเลยนะครับผม แต่มีพี่น้องเราทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม2คน3ท่านนะครับผมบางทีก็5คนบางที4คนอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ถือว่า FC แฟนคลับของพวกเราเนี่ยนะครับผมพี่น้องเราซึ่งอยู่ใน ที่ติดตามช่องอ้ายวัชอยู่เนี่ย ถือว่าให้กำลังใจมาตลอดนะครับผมไม่หยุดหย่อนเลยแต่การไลฟ์สดเพราะว่าผมไม่ได้นัดหมายนะครับผมจะไม่ได้นัดหมายแต่อนาคตไม่แน่นะครับผมพี่น้องครับอนาคตไม่แน่เราอาจจะมีการนัดหมายหรือว่าสมัคร กันเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับผมอาจจะได้รับชมไลฟ์สดก่อนเพื่อนนะครับได้รับชมเรื่องราวดีๆจากการสมัครเป็นสมาชิกนะครับผมเรื่องราวของคลิปวิดีโอได้ดูก่อนเพื่อนก่อนใครอื่นอะไรอย่างแบบเนี้ยในอนาคตข้างหน้าจะ เข้าไปศึกษาเรียนรู้กันดูว่าวิธีการทำจะทำยังไงนะครับผมให้พี่น้องเราแบบที่เป็น FC ดั้งเดิม FC แฟนคลับที่เหนียวแน่นที่ติดตามกันอยู่เนี่ย <coughs> จะได้รับสิทธิพิเศษอะไรก่อนคนอื่นนะครับผมก็ติดตามกันไปเนาะ